อิดริสเดี๋ยวก่อนฟังครูก่อน
คุณไม่ได้จะพูดกับผม
ฟังครูดีนะอิดริส ต่อไปที่แห่งนี้จะเป็นที่อบอุ่นของเธอ สลามอะลัยกุมครับ มาอิดริสไหมครับ ตอนนี้อิดริสอยู่ที่โรงเรียนนะครับ ให้มาเดี๋ยวนี้เลยนะครับครับผมวะอะลัยกุมสลามครับ
อิดริสลูกมาเป็นไงบ้าง อีทลูกนั่งเป็นไงไหนขอมาดูหน่อยสิเป็นไงบ้างลูกฮะเป็นไง อยู่ที่ไหนมา ฮะ
มาอีขอโทษครับอีจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว
ไม่เป็นไรลูกมาให้อภัยมะก็ผิดเหมือนกันที่ไม่มีเวลาให้ลูกต่อไปนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะลูกนะ ต่อไปนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะลูกนะ มะจะให้เวลากับอีทมากๆมะจะไม่เห็นเงินดีกว่าลูกอีกแล้ว ฉันก็ต้องขอขอบคุณครูมากที่ช่วยเหลือลูกชายของฉันไว้ในวันนี้ ฉันไม่คิดเลยว่าที่แห่งนี้จะเป็นที่ปลอดภัยสำหรับลูกฉัน
ผมสอนลูกศิษย์อยู่เสมอว่าที่แห่งนี้เปรียบเสมือนบ้านหลังหนึ่งที่ให้ทั้งความรู้และความอบอุ่น ซึ่งเป็นเกราะกำบังทั้งโลกดุนยาและอาคิเราะห์
ฉันคงให้เวลากับลูกในเรื่องศาสนาให้มากๆรวมทั้งตัวฉันเองด้วยที่ให้เวลากับศาสนาน้อยเกินไปจนทำให้ลูกฉันเป็นแบบนี้
อัลฮัมดุลิลละห์บ้านแห่งอิสลามหลังนี้ ยินดีเสมอที่จะต้อนรับไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหนก็ตาม และขออัลลอฮ์ประทานความสิริมงคลให้ครอบครัวของคุณตลอดไปครับ
มาครับ อิตาลีจะตั้งใจเรียนแล้ว
ดีแล้วล่ะจ้ะลูกต่อไปเนี่ยมะจะหาเวลามาส่งอิดริสทุกวันนะจ๊ะ
ครับ
อิดริสสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เราจะทำให้เรามีความสุข มีความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์จำไว้นะลูก อิดริสนี่แหละคือบ้านแห่งอิสลาม ตั้งใจเรียนนะลูก
ครับมา สลามอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม ยินดีต้อนรับสู่บ้านแห่งอิสลาม